ครับบรรยากาศท้องนากลางทุ่งบางควายลุยครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นทุ่งนาเขียวขจีน้ำท่วมทุ่งไปแล้วครับ ครับ น้ำก็ท่วมครับ ท่วมทางเข้า ครับนี่มันเป็นคลองครับ คลองก็น้ำเป็นคลองส่งน้ำช่วงหน้าแล้งๆก็ไม่ค่อยมีน้ำแต่ตอนนี้น้ำเต็มคลองแล้ว ส่วนนู่นก็เป็นทุ่งครับ ที่เขาทำนาไม่ทันครับน้ำท่วมก่อน ครับ ตรงนี้ที่ผมมาดักหนูทำคลิปบ่อยๆครับแต่ตอนนี้ น้ำท่วมหมดแล้วครับ ครับ ทุ่งกว้างครับ แต่ผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับว่า น้ำจะท่วมแค่ไหนครับมีท่วมเป็นบางจุดทางเข้า ครับทุ่งนา คนทำนาครับแต่น้ำท่วมก็เลยต้องย้ายกลับบ้านไปก่อนครับ ปล่อยพวก เครื่องมือการเกษตรจมน้ำไว้ เดี๋ยว ไม่นานน้ำก็คงครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ครับ ข้างหน้านี่ก็น้ำท่วมครับ แต่ก็ท่วมไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยๆลุยไปครับ น่าจะไปได้อยู่ โอเค ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆขี่ไปครับ ค่อยๆลุยไป น้ำอาจจะท่วมไม่เยอะครับ ครับทางเข้าครับ ครึ่งล้อครับ ตรงนี้ ครึ่งล้อครับน้ำท่วมครึ่งล้อเลย ครับ ก็มีท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างเป็นจุดๆไปครับ ข้างหน้านี้ก็ท่วมครับ ท่วมท่วมครับ จะมีหลุมอยู่ด้วยครับ มาตรงนี้ไม่ท่วม ตรงนี้เป็นที่ดอนครับ หญ้าก็เริ่มรกแล้วครับ เพราะไม่มีคนเข้ามา ครับ รกครับรก รกเยอะครับ ตรงนี้ก็ท่วมครับ ตรงนี้น่าจะลึกหน่อยนะ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆลุยไปครับ ก็ประมาณครึ่งเครื่องครับผม ครึ่งเครื่องครับผมแต่เครื่องไม่ดับครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ท่วมครับ ท่วมเป็นจุดๆไปครับ ครับ ถ้าไปข้างหน้านู้นก็คือไปไม่ได้แล้วครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นน้ำท่วมลึก ยาวด้วยครับ ก็มีจุดได้เมื่อก่อนที่น้ำไม่ท่วม ครับ ก็เลี้ยวซ้ายครับ ครับ น้ำก็ประมาณนี้ครับ ท่วมครับน้ำท่วม นี่ครับนี่ก็เป็นคลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนวิวนี่ครับมันเป็นขั้นบ่อครับที่เขาว่าขุดดินไว้ ปรับแต่งบ่อไว้ครับ โอเค ครับ <coughs> ครับตรงนี้ก็เป็นจุด ที่ เขามาซื้อที่ดินไว้ แล้วขุดคันทำบ่อครับ อันนี้เจ้าของก็ไม่ได้มาดูแลครับเพราะทางเข้า เข้าลำบากครับ ครับ นี่นะครับที่เห็นทั้งทุ่งนี่เขาเรียกว่าทุ่งบางไฟลุยครับ นู่นครับ ที่เห็นเป็นต้นข้าวก็คือน้ำท่วม แต่ข้าวสูงครับ ครับ ครับ แต่ชายก็มีน้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงครับ บรรยากาศดีๆแดดเริ่มร้อนหน่อยๆครับ ครับ ตรงนี้น้ำลึกครับ ก็ น่าจะเป็นแนวนี้ที่พอไปได้ครับเดี๋ยวผมก็จะลองผ่านดู น้ำก็ประมาณสักประมาณเครื่องนะครับลึก แต่ว่าดินมันจะไม่ยุบครับเพราะว่าเป็นดินลูกรังจะไม่จมแต่น้ำสูง ครับ แนวนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปแนวเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ครับนี่ครับ ทุ่งนา น้ำท่วมครับ มี เอฟ ซี บางท่าน ถามมาว่าช่วงนี้ทำไมไม่มีคลิป ดักหนูให้ให้ชม ผมก็ต้องบอกไปตามตรงครับตอนนี้ ทั้งทุ่งบางควายลุยนี่น้ำท่วมหมดแล้วครับ นี่คือป่าข้าว ครับ ท่วมเป็นบางจุดถนนเข้าได้เป็นบางจุดบางจุดก็ลึกเกินเข้าไม่ได้ครับ ทางเดินก็ไม่มีครับ ครับทางทุ่งเลยครับ นี่คลองครับคลอง ก็เห็นอย่างนี้ครับ น้ำท่วมปริ่มเลย บางจุดตรงที่ถนนต่ำก็อย่างนี้ครับน้ำก็ข้าม ท่วม ครับ ยังไงก็ต้อง ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปให้ชม เพราะว่า น้ำท่วมจริงๆครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปยังไง ผมก็จะทำให้ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนครับเพราะว่าน้ำมันท่วมจริงๆครับ ครับ ทุ่งบางควายลุยครับ ตอนนี้ก็เป็น ทุ่งรับน้ำไปแล้ว โอเคครับยังไงก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆผมก็จะ เอามาให้ดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ